สบายดีเนาะอ่าสำหรับวีดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีในการแยกหน้าจอมือถือเนาะ Infinix เนาะซึ่งว่ารุ่นที่ว่าเราเอามาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นอ่ารุ่น Infinix Smart แปด เนาะแล้วก็อีกอีกรุ่นหนึงเนาะก็จะเป็นอ่า Infinix Hot สามสิบไอ เนาะเราจะมาแนะนำเนาะสำหรับอ่าวิธีในการแยกหน้าจอทั้งสองรุ่นนี้เนาะแล้วก็เราจะมาแนะนำว่าอ่ารุ่นใดที่ว่าสามารถอ่าแยกหน้าจอได้แล้วก็รุ่นรุ่นใดที่ว่าบ่สามารถอ่าแยกหน้าจอได้มันเป็นแบบใดเนาะอ่าก่อนไปรับชมคลิปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปอ่าครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งรุ่นที่หนึ่งกันเลยนะฮะก็คือรุ่น Infinix Smart แปด เนาะว่ามันสามารถอ่าแยกหน้าจอได้บ่เนาะอ่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดอ่าแอปตัวหนึ่งเนาะก็คืออ่าลอง YouTube มึงเนาะอ่าลองเปิด YouTube แล้วก็อีกอันหนึงเนาะอ่าลองเปิดอ่าเป็นแอปที่ว่ารองรับอ่าการเล่นสองจอเนาะก็คือ Google Chrome เนาะอีกอ่าแอปหนึ่งเนาะเดี๋ยวลองเปิด YouTube อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วมากดอ่าปุ่มทางด้านซ้ายมือนี่เนาะอ่าเดี๋ยวลองกดบนนี้เบิ่งเนาะว่ามันจะสามารถอ่าแยกหน้าจอได้บ่อ่าอ่าซึ่งว่ารุ่นนี้เนาะมันจะบ่สามารถอ่าแยกหน้าจอได้เนาะเพราะว่าอ่ามันเป็นอ่าระบบของ Infinix Smart แปด มันจะเป็น Android Go เนาะเอิ้นว่า Android Go มันบ่มีฟังก์ชันในการอ่าแยกหน้าจอเนาะตัวนี้ถือว่า Infinix Smart แปด เนาะบ่สามารถที่จะแยกหน้าจอได้เนาะอ่าสำหรับอ่าการดิ้นแบบใส่สองจอเนาะอ่าและก็ฟังก์ชันในการอ่าบันทึกภาพหน้าจอเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองลองให้ทุกคนเบิ่งเนาะอ่ามาที่นี้แล้วก็ edit อ่า shortcut เนาะอ่าทวิตเนาะอ่ามันจะมีฟังก์ชันในการอ่าอ่าบันทึกวิดีโอหน้าจอเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองเพิ่มมึงเนาะอ่าแล้วก็ถนอมสายตาตัวนี้อ่าเป็นโหมดมืดเนาะแล้วก็อันนึงเนาะจะเป็นอ่า คิว อาร์ code scan เนาะตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันในการสแกน คิว อาร์ code เนาะแล้วก็อีกอันนึงเนาะก็จะเป็นการอ่าจับภาพหน้าจอเนาะก็คือ screenshot เนาะตัวนี้อ่าตัวนี้เนาะอ่าเรากดเพิ่มเนาะมันสามารถที่จะบันทึกภาพหน้าจออ่าโดยใช้ฟังก์ชันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดบันทึกภาพหน้าจออ่ะตัวนี้อ่าแล้วก็บันทึกวิดีโอหน้าจอไปนำเนาะก็คือฟังก์ชันตัวนี้เนาะอ่ามันสามารถที่จะบันทึกวิดีโอหน้าจอได้เนาะโดยที่บ่จำเป็นไปติดตั้งแอปเพิ่มเนาะตัวนี้ ในส่วนของ Infinix Hot สามสิบไอ เนาะตัวนี้เรามาเบิ่งว่ามันจะสามารถที่จะบันทึกอ่าวิดีโอหน้าจอได้บ่เนาะตัวนี้อ่ะลองเข้า YouTube เบิ่งเนาะอ่าหลังจากเขาเข้า YouTube เนาะให้เราลองกดปุ่มตัวนี้เบิ่งเนาะอ่ะหลังจากนั้นลองกดบนนี้มันจะมีเนาะอ่ะฟังก์ชันหน้าจอแยกเนาะตัวนี้อ่ะหน้าจอแยกกดเข้าไปอ่ามันจะมี อ่า ให้เราเลือกเนาะว่าจะเปิดตัวใดเนาะตัวนี้อ่า Infinix Hot สามสิบไอ สามารถที่จะแยกหน้าจอได้เนาะสำหรับ Infinix Hot สามสิบไอ สำหรับ Infinix Smart แปด เนาะบ่สามารถที่จะแยกหน้าจอได้เนาะอ่ามาวันนี้เนาะคลิปเราก็จะหมดเพียงเท่านี้เนาะท่านใดที่มักคลิปก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะขอขอบใจ